ถ้าพูดถึงซิทคอมสูตรรักชุลมุนต้องบอกเลยนะคะ ว่าอีกหนึ่งตัวละครสุดซ่าและก็แซ่บแบบสุดๆต้องยกให้กับสาวโซดาคนนี้ค่ะ และยิ่งคืนนี้เป็นฉากท่องราตรี เรียกว่าสาวแซ่บอย่างโซดา เธอก็ขอจัดหนักจัดเต็มเลยละค่ะ
Power ของหนูนะคะ
ไม่ต้อง
มันเยอะมากค่ะ
ครับ อีกทีอีกที อีกทีอีกทีโอ้ no เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
ใช่ค่ะไม่เลยค่ะ นี่นะคะเป็นวิธี ให้เอวคอดค่ะ อยากรู้นะคะทำอย่างนี้เยอะ
เรียกว่างานนี้ติช่าของเราเธอเป็นสาวที่ทุ่มเทสุดตัวจริงๆค่ะ
ที่โต๊ะนี้โต๊ะเดียวก็พอ
เมาจริงปะเนี่ย จริงเมาจริงโซดา โซดา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คัดทำไมเป็นการแสดงเป็นการแสดง มันเป็นการแสดงของเขา
ไม่เจ็บค่ะ
ต่อไปฉากห้า
มันลื่นเพราะรองเท้าส้นสูง
ทีนี้ออกตัวแรงบอกต่อไป
มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วยดูนะ
ทีนี้ออกตัวแรง
Shit happens, it's okay.
เว้ยบอกต่อไปมองตัดไฟ
Accident เกิดขึ้นได้
ตัดไฟกับต้นจอ
ต้องไปทำประกันแต่ยังไม่ทำ
ต้นลมปะนะ
เต้นได้สุดเหวี่ยง อันเนี้ยเรียกธรรมดาหรือว่าไม่ธรรมดาละคะพี่บี้
ติช่าเต้นเหรอโอ้ยเป็นธรรมดาฉากไม่ได้ฉากในผับนะติช่าเขาก็เต้นอยู่เยอะอยู่ในฉากอ่ะพอเราทำตืดตืดตืดทำเสียงปากนะ ติช่าแกก็เต้นเลยโอ้ยเห็นเมื่อกี้นี้ธรรมดาชิบชิบ
แค่ซ้อมยังจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เขาเรียกว่าพลังเยอะใช่ไหมล่ะคะ
ได้
Power ของหนูนะคะ
ไม่ต้อง
มันเยอะมากค่ะ มันเยอะมากค่ะ เหนื่อยมากเลย ต้องกินข้าวสองจาน